สวัสดีค่ะ มาพบกับร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์อีกแล้วนะคะ วันนี้มีรถแทรกเตอร์ L3608SP มานำเสนอนะคะ คันนี้สวยๆเลยค่ะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ ติดใบดันดินหน้าใหม่นะคะ มีผาน 6 แถมด้วยนะคะ เป็นอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0813655997 และ 081 605 237 นะคะ ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์นะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอ Khlong Khlung District, Kamphaeng Phet นะคะ เดี๋ยวให้รับชมคลิปวิดีโอกันเลยนะคะค่ะมาดูรอบๆคันนะคะ รถคันนี้สวยมากนะคะ ค่ะ ยางดี4เส้นนะคะ มาดูที่ mark ก็ยังมีอยู่นะคะค่ะ ดูที่ PTO ก็สภาพสมบูรณ์นะคะ มีรอยปั่นอยู่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ช่างลองขับให้ดูค่ะ ราคาอยู่ที่ 335,000 บาทนะคะ สามารถต่อรองได้อีกนิดหน่อยนะคะ ถ้าใดสนใจนะคะ แนะนำเพื่อนมาชมรถที่ร้านได้นะคะ มีค่านำพาให้อีก 3,000 บาทนะคะ รุ่นนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ทางเพจด้วยนะคะ เพื่อลงการรีวิวรถแบบนี้ให้ชมเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ